สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้ฝ้ายพามาชมตู้บอนสีนะคะ ตู้นี้เป็นตู้ที่ค่อนข้างส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ จะพร้อมผ่าแล้วนะคะในหลาย ๆ ต้นนะคะ อันนี้นะคะก็คือที่เราเตรียมตัวจะผ่านะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะมาพาท่านผู้ชมไปดูกันก่อนนะคะ <laughs> ว่าจะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมผ่าแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรมนะคะ เดี๋ยวที่เราเตรียมผ่าเพราะอะไรนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งหยุดหนาวไปนะท่านผู้ชม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝ้ายยังหนาวแบบ หนาวอยู่เลยนะคะแล้วก็น้ำมูกไหลคือไม่สบายเลยนะคะ อยู่ๆหยุดหนาวเฉยนะคะ กลายเป็นร้อนแทนแล้วก็มีฝนปล่อยๆนิดนึงนะคะ ที่เพชรบูรณ์นะท่านผู้ชมที่บ้านฝ้ายนะ เดี๋ยววันนี้นะคะไปดูกันเลยนะคะ ต้นแรกนะคะ อันนี้นะคะมีชื่อว่าจังหวัดมุกดาหารค่ะท่านผู้ชม เป็นบอนอีกหนึ่งอันนะคะ ที่ฝ้ายชื่นชอบมากๆนะคะ อันนี้เอามาปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ กอสามต้นท่านผู้ชมสังเกตนะคะ ใบเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นบอนป้ายนะคะ ป้ายสีแดงท่านผู้ชม ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบนะคะ เพราะว่ายังมีท่านผู้ชมนะคะ ทักมาหาฝ้ายหรือว่าโทรมาเนี่ยนะคะ ไปดูคลิปเก่าเนาะที่ฝ้ายเคยแบ่งมุกดาหารขายไปนะคะ เดี๋ยวยังไงรอกันคือมีจำหน่ายแน่นอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวฝ้ายทำจำนวนแน่นอนนะท่านผู้ชม นี่ค่ะกอมุกจังหวัดมุกดาหารสวยมากท่านผู้ชมย้ำเลย มีฝั่งนู้นด้วยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดู แต่ฝั่งนี้งามงามนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ส่องไปทีละใบเลยนะคะแล้วคือมีเป็น10ใบแล้วใบแต่ละใบเนี่ยงามมากท่านผู้ชมค่ะอ๋อก่อนอื่นอีกเรื่องหนึ่งที่ฝ้ายอยากจะแจ้งก็คือฝ้ายต้องขออภัยท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยนะคะ ที่โทรเข้ามาบ้าง ทักไลน์หรือว่าทักเพจมานะท่านผู้ชมแล้วก็ฝ้ายอาจจะ คือไม่ได้รับเร็วเหมือนสมัยก่อนๆนะคะ เพราะว่าฝ้ายอย่างที่แจ้งไปว่าไปทำงานประจำนะคะ ส่วนใหญ่จะขายเสาร์อาทิตย์นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่คือยังมีจำหน่ายอยู่นะท่านผู้ชม เพราะว่าฝ้ายผ่าเรื่อยๆเลยค่ะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ฝ้ายจะชอบนี่ค่ะ ฝนก็เริ่มจะไปปล่อยมาอีกแล้วท่านผู้ชม ตอนแรกหนาวนะคะ แล้วก็หยุดหนาวมากลายมาเป็นร้อนแล้วก็ฝนกำลังไปปล่อยนะท่านผู้ชมตอนนี้บ้านฝ้ายนะบ้านท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะคะคอมเมนต์บอกฝ้ายหน่อยนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แล้วก็จะมีหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็คือน่ารักมาก ๆ เพราะว่าติดตามฝ้ายมาตั้งแต่สมัยที่ฝ้ายยังเรียนอยู่จนทำงานเลยนะคะ หลาย ๆ ท่านนี่คือแบบยังจำกันได้อยู่นะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ อันนี้คือบอนสีจังหวัดมุกดาหารนะคะ เห็นไหมคะว่าใบข้างๆเขาจะเป็นสีเขียว แล้วคือเขามีความเข้มเขียวเข้มตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนตรงเนี้ยไม่ได้เข้มไปเลยนะคะ ยังมีความแบบโอ้โหท่านผู้ชมฝนกำลังย้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม อ่ะอันนี้นะคะคือบอนสีจังหวัดมุกดาหารนะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่งที่ฝ้ายชื่นชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้คือบอนสีในเมืองท่านผู้ชม ใครที่เอฟบอนสีในเมืองไปนะคะ อันนี้แม่เขานะท่านผู้ชม แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าฝ้ายเนี่ยมีจำหน่ายเรื่อยๆนะคะ บางต้น หมดล็อตไป เดี๋ยวผ่าใหม่นะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชม คือหลายๆต้นเนี่ยช่วงที่มันหน้าหนาวนะคะ บอนยุบไปแล้วทีนี้นะคะอันนี้นะคะในเมืองเนาะท่านผู้ชม คือเนี่ยค่ะ แม่เขาใบเขาด้วยความที่ฝ้ายชื่นชอบอีกตัวหนึ่งอะเพราะว่าใบเขาอะค่ะจะเป็นสีชมพู แต่ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะ ใบใหญ่กับใบเล็กต่างกันนะคะ สีนู้นจะออกไปทางชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเข้มกว่า แล้วได้ลายเขาค่ะสีขาวแล้วมันดูเลื่อมๆนะคะ เหมือนเครื่องประดับอะไรสักอย่างหนึ่งท่านผู้ชมค่ะดูค่ะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวฝ้ายมีจำหน่ายเรื่อยๆนะท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ไม่ทันในรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ต่อไปนะคะ ฝ้ายเอาอสงไขยไปผ่าหมดแล้วนะคะ ว่าจะพาดูซะหน่อย อ่ะอันนี้นะคะเป็นบอนสี ผาซ่อนแก้วท่านผู้ชม ตอนที่ฝ้ายซื้อมานะคะ เพราะว่าอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม บอนสีผาซ่อนแก้วนะคะ ด้วยความที่เขาจะงุ้มๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะผ่านไปค่อนข้างนานนะคะ ที่ฝ้ายไม่ได้รีวิวพาท่านผู้ชมมาชมสวนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะวันนี้พามาแล้วนะท่านผู้ชม ใครที่รอลูกๆอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ถ้าถึงช่วงผ่าเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายจะผ่าแล้วก็เดี๋ยวมีแบ่งจำหน่ายเรื่อยๆนะคะ ในราคาน่ารักน่ารักนะ นี่ท่านผู้ชมต่อไปอันนี้นะคะ แถบนี้จะเป็นยักษ์ปักหลั่นค่ะ ยักษ์ปักหลั่นฝ้ายแบ่งขายไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้นะคะหมดรุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะผ่าใหม่รอบนี้แหละนะคะ นี่ค่ะยักษ์ปักหลั่นนะคะ ด้วยความที่พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ แล้วเขาจะตัดกับความชมพูแล้วก็มีเม็ดๆขาวๆด้วยนะคะ สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะคะฝ้ายก็ชอบเหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้คือจังหวัดมุกดาหาร ฝั่งนู้นงามงามนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาโดนแสงเยอะกว่าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ไม่งามเท่านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแสงไม่ค่อยถึงนะคะ นี่ค่ะ จังหวัดมุกดาหาร อันนี้คือหนุมานคลองเมืองค่ะท่านผู้ชม บอนสีหนุมานคลองเมืองค่ะ สวยๆค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ สีชมพูนะคะ ด้วยความที่ใบเขาเนี่ย คือจะว่าไปก็ไปทางนางกิรินีเทวีเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ว่าหนุมานคลองเมืองใบจะสั้นกว่าเนาะแล้วก็ ใบเขาจะออกเป็นสีชมพูที่มันชัดกว่านะคะท่านผู้ชม อันนั้นมันจะออกไปทางแดงๆเนาะนางกิรินีเทวีนะคะ อันนี้หนุมานคลองเมืองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยุบสีเบญจรงค์ไทยนะคะ แต่หัวน่าจะใหญ่ช่วงหน้าหนาวเนี่ย ยุบไปเยอะของฝ้ายก็ยุบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอพ้นไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะฟื้น ก็คือจะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ เราไม่ต้องกังวลเนาะ อันนี้คือบอนสีขุมทองท่านผู้ชม ขุมทองตอนแรกยุบไปตอนนี้ขึ้นมาแบบนี้แล้ว นี่ค่ะบอนสีขุมทองนะคะ อันนี้เทราปตีนะคะ เทราปตี นี่ค่ะ เทราปตีท่านผู้ชม นี่ จริงๆจะมีอีกตู้หนึ่งอ่ะคือมันยุบไปเยอะนะท่านผู้ชม อันนี้คือตะวันชิงภพท่านผู้ชม ตอนเด็กๆยังไม่เข้มเท่านี้นะคะ พอโตมาเริ่มเข้มแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบบอนสายเข้ม เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูอีกตู้หนึ่งมีตะวันชิงภพกำลังรุ่นๆนะคะ เขาก็แบบสีสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือบอนสีตะวันชิงภพนะคะ สีค่อนข้างที่จะเข้มนะคะ สีดำๆดุดันมากนะคะ เด็กๆอ่ะไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ พอโตมาเห็นไหมคะ เริ่มแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวฝ้ายผ่านะ อันนี้เศรษฐีเงินล้านค่ะ เขาจะมีความด่างนะคะ เดี๋ยวยังไงฝ้ายจะผ่ารถนี้แล้วก็ท่านผู้ชมเตรียม รอกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เศรษฐีเงินล้านนะคะ ส่วนอันนี้นะคะหวานมากนะคะ นารีบูรพาท่านผู้ชม ไม้จอมนะคะ จอมตอนแรกก็คือผ่าไปแล้วนะคะ แต่พองอกขึ้นมาชมพูแบบหวานมากเลยนะคะท่านผู้ชม เนาะไปเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูเบบีนะคะ ส่วนนี่เป็นเบบีนะคะท่านผู้ชมก็มีเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายชนเอ๊ะนิลเสนหลงอยู่ตู้นี้อีกแล้วท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวฝ้ายก็จะลงขายเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมก็ <laughs> รอหน่อยนะคะท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูอีกตู้หนึ่งนะ ไม้เขาเริ่มโตไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามาชะงักช่วง หน้าหนาวที่เขาจะโตช้านะคะ แล้วก็แต่ว่าตอนนี้นะคะกำลังจะหมดแล้วท่านผู้ชมค่ะเขาก็จะกลับมาโตเร็วนะ นี่ด้วยนะคะท่านผู้ชมจิ้มไว้ตั้งแต่ใบเท่าแบบ ฝาหอยเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆโตขึ้นนะคะท่านผู้ชมนู่นนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าต้นไหนโตฝ้ายก็จะมีขายทาง เพจนะคะ แล้วก็ทาง YouTube ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มีตู้นี้ด้วยนะคะชัยชนก็มีท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็โตแล้วนะคะชัยชนเนาะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย นั่นแหละนะคะท่านผู้ชมแป๊บเดียวเพราะมันพ้นหนาวแล้ว อันนี้บันดาลทรัพย์แยกหน่อนะคะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยฝ้ายจะอัปเดตทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะ จะอัปเดตประมาณวันเสาร์ท่านผู้ชมก็จะมีจำหน่ายอยู่นะคะจำหน่ายบ้างเนาะก็มีเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ ติดตามชมด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมที่โทรมาแล้วฝ้าย รับสายค่ะตกบกพร่องยังไงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจบคลิปกันไปกับเบบีบอลสวยๆนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ